หนึ่งไป วันนี้มือหนึ่งทั้งหมดครับ ประกัน สาม ปีเต็มไม่มีมือ สอง ผสม หรือว่าใครที่ยังอยากได้การ์ดจอมือ สอง อยู่เราก็มีเช่น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สองศูนย์หกศูนย์ Super สองศูนย์เจ็ดศูนย์ อะไรเงี้ยก็ยังมีมีอยู่ราคามันก็จะ save ลงมานิดหน่อยนะแต่ตอนนี้มือหนึ่งก็ถูกมากๆนะ เดี๋ยวฟังทีละสเปคแล้วกันนะครับ เอาเครื่องนี้ก่อน เครื่องนี้เป็นของ Case ไอ ที Sonas Viking Warrior นะครับ เครื่องนี้จบไปที่เท่าไหร่วะ หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้คือราคารวมจอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็คือจอตัวนี้ นี่ Cooler Master ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เดี๋ยวพูดสเปคจอก่อน เดี๋ยวค่อยไปเครื่อง สเปคจอตัวนี้ ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เอส อาร์ จี บี เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สีค่อนข้างตรงเลยนะ จากแบรนด์ Cooler Master ของแถมในกรณีสั่งเครื่องพร้อมจอเหมือนเดิมครับ เมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวมันอาจจะดูเก่าหน่อยนะ เพราะมันเป็นตัวโชว์ตัวนี้นะครับ แต่ของลูกค้าเราก็ให้ตัวใหม่ไปปกตินะครับอ่าสเปคตัวเครื่องครับ เครื่องนี้เป็น ไอ สาม ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรมครับ สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จาก X-Power นั่นเอง เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ จาก Colorful ตัวนี้เป็นตัว ห้าร้อยสิบสอง จิก Read Speed ที่ สามพัน เมกนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอครับ เอ็ม เอส ไอ Ventus GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ สี่ จิก จี ดี ดี อาร์ หก จาก เอ็ม เอส ไอ นั่นเอง Mainboard เอช หก เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม สิ เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar แล้วก็มาพร้อมกับ Power Supply หกร้อย วัตต์ Sigma Tech นั่นเองนะครับ เคสก็เป็นของ ไอ ที Sonas Viking Warrior เปลี่ยนไฟได้ตัวนี้ฮิตมาก ไม่รู้ทำไมเคสมีให้เลือกเป็น ยี่สิบสามสิบ แบบแต่มาฮิตอยู่ตัวนี้แล้วก็ Diamond แล้วก็ Skyline อยู่กันแค่นี้นะครับ กดค้างไว้ได้นะ สี่ วิไฟก็จะดับอย่างนี้ปึ๊บ อ่ะดับแล้ว กดอีกครั้งหนึ่งไฟมา เครื่องนี้ถ้าจำไม่ผิดเฉพาะเครื่องอย่างเดียวน่าจะอยู่ที่ หมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทก็ได้สเปคที่ผมพูดไปเลย แต่ถ้ารวมจอก็ หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะ ตามนี้ อ่ะ โอเค เครื่องต่อมานะครับ เครื่องนี้จบไปที่ หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะเครื่อง รวมจอจบไปที่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มือหนึ่งทั้งหมดประกัน สาม ปี ไม่มีมือสองผสมนะครับ Ryzen ห้า ครับ สี่พันหกร้อย จี หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ มาพร้อมกับการ์ดจอ onboard ในตัว Vega เจ็ด ซี พี ยู ตัวนี้มี onboard ในตัวด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วทำงงทำงานเล่นเกมสบายแน่นอน เดี๋ยวฟังให้จบแล้วกัน แรมเป็น สิบหก จิก ครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จาก X-Power ครับ อนาคตเติมได้นะ เป็น สามสิบสอง จิก หรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ จาก HiSiMi นะครับ Read Speed ที่ สามพันห้าร้อย เมกนะครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก นั่นเองนะครับ เมมบอร์ดตัวนี้ก็เป็น ASRock เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม นะ การ์ดจอแยกด้วยครับ ตัวนี้ เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ หกพันสี่ร้อย นะครับ เป็นตัว สี่ จิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ จาก BioStar นั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับ Power Supply หกร้อย วัตต์ เคสตัวนี้ก็เป็นของ ไอ ที Sonas Skyline ครับ เปลี่ยนไฟได้ เหมือนกันนะครับ กดค้างไว้ สี่ วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไฟก็จะดับอย่างนี้ แต่ว่าพัดลมยังทำงานอยู่ตามปกติ กดอีกครั้งหนึ่งไฟมาไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีนะ โอเค ตามนี้เฉพาะเครื่อง หนึ่งห้าเก้าเก้าศูนย์ รวมจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว Cooler Master หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ หนึ่งเก้าเก้าเก้าศูนย์ ก็คือ สองหมื่นทอนสิบ บาทนั่นแหละ ของแถมเหมือนเดิมเมาส์คีย์บอร์ดแบบรองเมาส์แบบยาว อันนี้ก็คือเซ็ตยอดฮิตประจำร้าน เครื่องรวมจอโค้งนะครับ จอตัวนี้เป็น เอ็ม เอส ไอ ยี่สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ เป็นจอ curve มีลำโพงใต้จอ Resolution จอ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ หรือจะเปลี่ยนเป็นจอ Cooler Master หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ก็ได้ สเปคผมก็พูดไปแล้วเนาะ อ่ะ โอเค ตามนี้ แล้วก็สเปคตัวเครื่องครับ เครื่องนี้ถ้าไม่เอาจอนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ สเปคตัวเครื่อง Ryzen ห้า ครับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ การ์ดจอ on board ในตัว Vega เจ็ด แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย จาก X-Power เอ็ม ทู เอ็น วี เอ็ม อี จาก Hirsimi Read Speed ที่ สามพันห้าร้อย เมก สองร้อยห้าสิบหก จิก เมมบอร์ดตัวนี้ เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม จาก ASRock Power Supply หกร้อย วัตต์ Xigmatek เคส ไอ ที Sonar Diamond วันนี้ ไอ ที Sonar หมดเลย วันนี้ ไอ ที Sonar หมดเลยเว้ย อ่ะ โอเคนะ แต่เคสไม่ชอบเปลี่ยนได้ที่ผมพูดไปวันเนี้ย สเปคที่ผมเอามาให้ดูวันเนี้ย ใครไม่ชอบตรงจุดไหน เอ็ม ทู น้อยไป แรมน้อยไป ซี พี ยู ต่ำไป การ์ดจอต่ำไป เคสไม่ชอบ เปลี่ยนได้หมดไปเจรจาที่แอดมินได้เลย อันนี้คือผมคำว่างานประกอบเนี่ยคำว่าคอมประกอบเนี่ย เราประกอบตามงบลูกค้า เคสเราก็มีให้ลูกค้าเลือก แล้วก็พวก accessory เสริม ซี พี ยู เมมบอร์ด การ์ดจอ แรม เราก็มีให้ลูกค้าเปลี่ยนทั้งหมดในกรณีที่ลูกค้ารู้สึกว่าไม่อิ่มตัวอะไรอย่างนี้ ดังนั้นแล้วก็ใครอยากได้คอมพิวเตอร์ก็ติดต่อมาได้เลย เรายินดีให้บริการทำตามโจทย์ลูกค้า แล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ โอนเต็มจัดส่งฟรี โอนเข้าบริษัทเป็นบริษัทเรียบร้อย ไม่ต้องกลัวโดนโกงโดนโกงครับ เพราะว่าผมโกงคุณแน่นอน ล้อเล่นครับ ฝากด้วยครับที่ BossPC ครับ